สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาพูดคุยกันเรื่อง เทคนิคการซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ ว่าเวลาเราจะไปซื้อรถเนี่ยเราจะต้องดูยังไงมั่ง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคเคล็ดลับในการ เลือกซื้อรถมือสองที่เป็นรถคลาสสิกรถโบราณนะครับ ก็จะมีเทคนิค เบื้องต้นในการเลือกซื้อนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเผยเคล็ดลับกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับคันแรกนะครับเราก็จะมาดูรถสองจังหวะก่อนนะครับ คันแรกก็จะเป็น เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ Suzuki เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นรถสองจังหวะนะครับอายุประมาณ สี่สิบกับห้าสิบ ปีแล้ว คันที่สองก็จะเป็น Yamaha อาร์ เอ็กซ์ แซด นะครับ คันนี้ก็อายุประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วครับ ครับคันที่สองก็จะเป็น Honda นะครับ Transalp หกร้อย ซีซี นะครับคันนี้ก็จะเป็นรถ Big Bike นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกเทคนิค เบื้องต้นว่า เวลาเราไปซื้อรถเนี่ยเราจะดูยังไงนะครับ ครับ ครับสำหรับคัน Suzuki เค หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี่นะครับ เราจะต้องดูตรงไหนนะครับ อันดับแรกเราต้องดูที่ ที่เครื่องก่อนนะครับ ว่าเครื่องมันเป็นยังไง ดูตรงนี้ครับ ว่ามี รอยเยิ้มน้ำมันเครื่องไหม ว่าคันสตาร์ทตรงนี้มันมีรอยเชื่อมไหม ถังน้ำมันรั่วไหม ดูภายใต้ข้างใต้นี้นะครับ ถังน้ำมันเชื่อมไหม แล้วก็ดูรอยว่ามีน้ำมันซึมหรือเปล่า คันนี้ก็สภาพเลี่ยมๆนะครับน็อตเนิร์ดก็ ยังไม่ได้แกะเท่าไหร่นะครับ เรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ แล้วก็ดู คันเกียร์นะครับ คันเกียร์ว่ามันมีรอยเชื่อมไหม อันนี้ปกตินะครับ ทีนี้เราก็ จะมาดู เลขเลขเครื่องนะครับ ว่ามันชัดไหม นะครับเลขเครื่อง บางบางคันก็ตอกมานะครับแต่คันนี้เลขเครื่องเดิมๆแล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเลขคอ เลขคอแล้วก็ ดูว่าเอออายุมัน ได้ไหมสี่สิบห้าสิบปีเนี่ย ถ้ามันเป็นตอกใหม่ๆก็แสดงว่าตอกมานะครับ คันนี้ก็อายุ เป็นเดิมๆไม่มีการตอกนะครับ ต่อไปแล้วก็มาลอง มาลองกดคันสตาร์ทดูนะครับ อันนี้คือเทคนิคเลยนะครับ กดคันสตาร์ทนะครับ เนี่ยคันสตาร์ท ถ้าเกิดเราสตาร์ทลงไปแบบเนี้ย แสดงว่าลูกสูบไม่ติดนะครับ ลูกสูบไม่ติดดียังไง ก็คือเรา ไม่ต้องไปคว้านลูกสูบใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด ค่าใช้จ่ายในการไปคว้านลูกสูบใหม่ ไม่ว่าจะเป็น ค่าคว้านค่าลูกสูบ อันไหนจะเครื่องข้างในอีก ไม่รู้มันเป็นอะไรหรือเปล่า ถ้าเรา สตาร์ทลงแบบนี้แล้ว ลูกสูบไม่ติดก็คือลูกสูบติดก็คือมันสตาร์ทไม่ลงนะครับ มันก็จะมันก็จะติดนะครับ คันสตาร์ทมันก็จะสตาร์ทไม่ลงอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็คือมีแรงอัดอยู่นะครับ มีแรงอัดอยู่ก็แสดงว่าลูกสูบไม่ติด ก็แสดงว่าเครื่องก็ยังโอเคอยู่ นะครับ ต่อไปก็มาดู พวกถังออโต้ลูป มีรอยซึมไหมมีรอยรั่วไหม ดูถังน้ำมัน มีรอยรั่วไหมมาดูก๊อกนะครับฝั่งก๊อกทางนี้ก็สำคัญ นะครับ ก๊อกน้ำมัน มีรอยรั่วไหม โอเคอันนี้ไม่รั่วนะครับ ถังน้ำมันไม่รั่ว พวกไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวมีแตกไหม ไฟเลี้ยวไม่มีแตก ไฟหน้าไม่แตก บางโคน บางโคนก็เป็นบางโคนเดิมเหล็ก โช้คไม่รั่วไม่ซึม นะครับไล่มาดูเรื่อยๆเรือนไม้แตกไหม ไม่แตก ประกับคันเร่ง เราก็ดูเอ่อ มือคลัตช์มือเบรกโอเค เบาะ โอเค โช้คหลัง ไม่รั่วไม่ซึม สวิงอาร์มหลังก็แบบนี้เดิมๆนะครับ ยางดูไฟเลี้ยว ไฟท้ายโอเค นี้ครอบโซ่ ก็เดิมๆนะครับ อันนี้ถือว่าสมบูรณ์มาก ตรงนี้มีบังโซ่ โอเคเดิมๆมาดูฝั่งหน้านี้ เนี่ยครับ เดิมๆ ครับ สำหรับคันนี้ก็โดยรวม ก็ดูคร่าวๆอย่างนี้นะครับ ครับมาดูคันที่สองต่อนะครับ คันที่สองก็จะเป็น Yamaha อาร์ เอ็กซ์ แซด นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซีซี นะครับ คันนี้เป็นรถ ปั้นใหม่นะครับรถคัสตอม ปั้นใหม่สวยเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวจะมาดู ว่าเวลาเราไปเลือกซื้อเราเรามีเทคนิคในการเลือกซื้อยังไงนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเหมือนเดิมครับ ดูที่ คันสตาร์ทนะครับ ว่าลูกสูบมันติดไหมแล้วก็สตาร์ทดู ครับ อืมเห็นไหม คันสตาร์ทเนี่ยสตาร์ทลงนะครับ แสดงว่าลูกสูบไม่ติด ก็ถือว่าผ่านขั้นตอนที่หนึ่งไป ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวก คว้านเสื้อสูบคว้านลูกสูบเปลี่ยนลูกสูบใหม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปวุ่นวาย แล้วเราก็มาดูพวก เลขคอเลขเครื่องนะครับนะครับ วันนี้เลขสวยๆเลยนะครับ เดิมโรงงาน แล้วก็เลขเครื่องเราก็ดู นะครับเลขเครื่องเขา เลขเครื่องมันก็จะดู ดูสภาพเครื่องก่อนนะครับ นะครับเครื่องก็ กิ๊บกิ๊บ ทีนี้เราก็มาดู ภายนอกนะครับภายนอกว่าเออรถคันนี้แต่งมาสมบูรณ์ไหม พวกเบรก พวกคลัตช์พวกอะไรเงี้ย สมบูรณ์ โช้คไม่รั่ว นะครับ โช้คหน้าไม่รั่วบังโคลนล้อ ล้อดีไหม ดิสเบรกมีซึมมีรั่วใช้ได้ไหม เครื่องมีเยิ้มมีอะไรไหมเราก็ดูนะครับ ถังน้ำมันมีรั่วมีซึมไหม ตรงนี้เปิดได้ไหมกุญแจ นะครับ โช้คหลังมีรั่วมีซึมไหม มาดูเบื้องต้นนะครับโซ่ขาดไหม ยังใหม่ๆอยู่นะครับ นะครับเครื่องเราก็ดู คาบูเป็นไงยังใหม่อยู่ ครับ แล้วก็ดูล้อดู ล้อหน้าล้อหลัง ก็คันนี้ดูไม่ยากนะครับ เพราะ เป็นรถที่ว่าทำมาใหม่ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ก็ดูคร่าวๆก็แค่ ขี่ได้ไหม ลูกสูบติดหรือเปล่า แรงอัดดีไหมอะไรเงี้ย เขาจะเป็นรถคัสตอมก็ แต่สำคัญเฉพาะเครื่องนะครับ แล้วก็รูปทรงภายนอก ก็ไม่น่าจะดูยากเท่าไหร่นะครับสำหรับคันนี้ โอเคครับ ครับผม คันที่สามนะครับ ต่อด้วย Honda Transalp หกร้อย ซีซี นะครับ คันนี้ก็จะเป็น Big Bike เครื่องเป็นสูบ V นะครับ V Twin หกร้อย ซีซี ห้าสิบห้า แรงม้านะครับ คันนี้ เบื้องต้นนะครับ คันนี้ ผมได้ไปซื้อมาจากเชียงใหม่นะครับ ตอนนั้น ก็ โทรสอบถามเขา ให้เขาถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปไว้ แล้วก็ ส่งคลิปวิดีโอมาให้ดูนะครับ ก็ เราดูคร่าวๆก็ ดูการสตาร์ทเครื่องว่าเป็นยังไงบ้างโอเคไหม เดี๋ยวผมจะรับมาเล่าย่อๆเบื้องต้นให้ฟังนะครับ ครับ ถ้าเป็นรถใหญ่อย่างนี้นะครับ ที่สำคัญเราต้องดูเครื่องก่อนนะครับ เครื่องนี่สำคัญเลย สตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่อง ว่าเสียงมัน smooth หรือเปล่า มี เสียงอะไรดังกุ๊กกักกุ๊กกักไหม ถ้าไม่มีก็ถือว่าโอเคครับ แล้วที่สำคัญ ต่อมาก็คือต้องดูหม้อน้ำนะครับ เนี่ยก็คือหม้อน้ำอยู่เนี้ยนะครับ หม้อน้ำ เอ่อ หม้อน้ำนี่ก็เราก็สังเกตเวลาสตาร์ทเครื่อง สตาร์ทเครื่องเราก็ต้องดูว่าสักประมาณสักห้านาทีสิบนาที ว่ามีน้ำดันออกมาหรือเปล่า ความร้อนมันขึ้นหรือเปล่า ฮีเตอร์หรือเปล่า เราก็ จะดูว่าเครื่องมันสมบูรณ์ไหม ถ้า เครื่องมันหลวมมาก มันก็จะความร้อนมันจะขึ้นน้ำก็จะดันนะครับ แล้วต่อมาเราก็จะดูพวก เลข เลข เลขเครื่องกับเลขคอนะครับ เลขเครื่องรถเนี่ยก็ดู อันนี้ก็จะมีให้ดูนะครับ นะครับ เลขเครื่องก็ดูตรงนี้นะครับ เลขเครื่อง เลขเครื่อง ดูให้ตัวเลขชัดๆ แล้วก็ อันนี้เลขคอนะครับ เลข เลขคอก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เราก็จะดู ดูให้เลข เลขพวกนี้ส่วนมากเราจะดูให้มันตรงกันในเล่มนะครับ แต่คันนี้เป็นสัมปสามิตเราก็ดูให้มันตรงกับใบสัมปสามิตนะครับ หลักๆสำคัญก็คือ ก็คือดูเครื่อง เครื่องแล้วก็ดูป้อน้ำ แล้วก็ดู เลขคอเลขเครื่องว่ามันตรงกับเล่มไหมตรงกับใบสัมปทานมิตรไหม ถ้ามันไม่ตรงนี่ห้ามซื้อเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่า มันจะมีปัญหาภายหลังนะครับ ต่อมาก็ มาดู คร่าวๆก็พวกเกี่ยวกับ ไมค์ พวก พวกไฟหน้าไฟท้ายว่ามันแตกหรือเปล่า ดูคร่าวๆไฟ มาดูไฟหน้าโอเคไหม ไฟเลี้ยวไล่มาเลยนะครับ ดูโช้คว่ามันรั่วไหมเบรกดีไหม ล้อมันดุ้งไหม ดิสเบรกใช้ได้หรือเปล่า ถังน้ำมันมีรั่วมีซึมไหม เราก็จะดูนะครับ ท่อมีผุไหม สวิงอาร์มหลัง ผุไหมเราก็จะดูนะครับ แล้วก็ดูไฟท้ายว่ามันติดไหมแตกไหมอะไรเงี้ย เปลือก เปลือกแข็งแรงไหม ถังน้ำมันรั่วไหมเราก็จะดูอย่างเงี้ย คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทรถให้ดูนะครับ ว่า ต้องฟังเสียงเครื่องยังไงนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ครับ นะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ นะครับ เครื่อง ถ้ารถเครื่องดีๆมันก็จะไม่ดังมากนะครับเครื่องมันก็จะนิ่มนวลฟังแล้วจะลื่นหูนะครับ นะครับ เขาก็จะมีพลังของเขา ดูระบบไฟ ไฟหน้า ไฟเลี้ยวเอ่อเช็คไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวก็ติด ครับ โอเคครับ แต่ดูแต่ อ่าโอเค ไฟต่ำไฟสูง โอเค เดี๋ยวเราก็จะดูเครื่อง ดูความร้อน ครับ ครับรถบิ๊กไบค์เนี่ยผมจะบอกไว้ให้นะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือเครื่อง แล้วก็ เลขโครงเลขเครื่องว่ามันตรงเล่มหรือเปล่า แล้วก็มาดูอีกอย่างนึงก็คือ ความร้อนนะครับหม้อน้ำ แล้วก็สุดท้ายก็คือภาพรวมโดยทั่วๆไป ไล่ตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างหลังเลยนะครับไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยว ทุกอย่างต้องเช็คให้หมดนะครับ แล้วเราก็จะได้รถที่ดีนะครับไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องใจร้อนจ่ายเงินเงินอยู่กับเรา เราพอใจเราถึงจะจ่ายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการไปซื้อรถเบื้องต้นนะครับ ไว้คอย ดูคลิปต่อไปนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับช่อง ดาบโป้งชลบุรีgarageนะครับขอบคุณมากครับ